สวัสดีค่ะ มาพาฉีดน้ำส้มควันไม้มะเขือเทศนะคะ หลังจากเลิกงานกลับมาบ้านนะคะ ก็มาฉีดน้ำส้มควันไม้เพื่อไล่แมลงให้กับมะเขือเทศนะคะ คือไม่มีเวลาก็ต้องมาทำตอนกลางคืนนะคะ ดูแลมะเขือเทศกันไป เราชอบปลูก ปลูกแล้วก็ต้องดูแลนะคะ ก็ฉีดน้ำส้มควันไม้ไล่แมลงให้กับมะเขือเทศนะคะ ส่วนใบที่อยู่ข้างล่างนะคะ เราก็เด็ดออก เป็นดอกแล้วนะคะ ดูดอกนะ ไม่มีเวลากลางวันก็ต้องไปทำงานนะคะ กลับมาถือว่าเป็นการผ่อนคลายนะคะ เหนื่อยจากที่ทำงาน ก็มาทำสิ่งที่เรารักนะคะ นี่เราปลูก เราก็ต้องดูแล ใบข้างล่างก็เด็ดออกนะคะ ใบที่เหลืองคอยเด็ดออกให้เขานี่ค่ะ นี่ทำค้างให้เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ดูค้างเขาเริ่มเป็นดอกแล้ว ไล่แมลงนะคะ ตอนเช้าๆก็รีบไปทำงานนะคะ ไม่มีเวลา กลับมาเนี่ยตอนนี้2-3 ทุ่มนะคะ ลูกๆพากันเข้านอนแล้ว ก็มีเวลามาดูแลผัก นี่ดูสิคะ เขียวมาก งามมากเลย เพราะว่าใส่ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็เนี่ยค่ะ ใส่ดูดินนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็เปลือกไข่ตำละเอียด แล้วก็มาใส่เนี่ยดอกนะคะกำลังเป็นดอก เต็มเลย ดอกเต็มเลยค่ะ ก็ต้องมาฉีดพ่น เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำนะคะ ใส่ฟอกกี้แล้วก็ฉีด อันนี้มีลูกแล้วค่ะ ดูนะคะ ลูก เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะ พวกนี้ยังเหลืองอยู่เลย ต้นเหลืองมาก ไม่ได้บำรุงนะคะ เริ่มมาบำรุงเขา เนี่ยค่ะ กลางคืนก็ฉีดน้ำส้มควันไม้ไล่แมลง 2-3 วันฉีดทีนึงนะคะ เริ่มเป็นดอกแล้ว มาฉีดทางนี้ต่อนะคะ นี่ ส่วนใบเหลืองๆ เราก็เด็ดใบมันออกข้างล่าง นี่ค่ะดู โอ้ มีลูกนี้แดงแล้วค่ะ นี่เราก็มาฉีดให้เขาไล่แมลงนะคะ ด้านบนด้วยค่ะ ฉีดด้านบนด้วย ข้างล่างก็มี น้ำส้มควันไม้นี่ก็ซื้อจากที่ร้านขายวัสดุการเกษตรนะคะ ก็จะมีไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นนะคะ ก็คือซื้อได้เลย นี่เริ่มเป็นดอก ดอกดกมาก นี่ค่ะ ฉีดไล่แมลงให้เขา กลางวันเราไม่มีเวลา เราก็มาทำตอนกลางคืนนะคะ มาฉีดตรงข้างบนด้วยค่ะ เป็นลูกแล้ว นี่แตงโม แตงโมนะคะ อ้าว วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะคะ